ข้ามาเพื่อแก้แค้นให้คนรักของข้า
เตรียมพบกับซีรีส์ดราม่าแฟนตาซีแห่งปี
ทุกวันต้องมีคนตาย นาคินไม่เคยลืมการแก้แค้น
ข้าจะฆ่าพวกมัน
เธอคิดเหรอว่าเธอจะหลอกทุกคนได้นะคิดว่าไม่มีใครเห็นเธอใช่ไหม
อยู่ให้ห่างจากเขา กับเรื่องราวความรักครั้งใหม่ที่แรงอาฆาตจะนำพาให้พบรักแท้ การันตีคุณภาพด้วยรางวัลชนะเลิศจากเวทีชั้นนำของอินเดีย ที่สุดของซีรีส์สุดยิ่งใหญ่ต้อนรับสงกรานต์ นาคิน แค้นรักนางอสรพิษ เปิดฉากความสนุกกับช่วงเวลาใหม่ ทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 18 นาฬิกา เริ่ม 13 เมษายนนี้